น่าทานค่ะทุกคน ยำกันหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวดูเขาใส่น้ำยำนะ นี่ แล้วก็ผักค่ะ นี่ทุกคนน่ากินไหม น้ำยำเขาค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งไหน ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันโกนะคะที่นี่มีคนเดินเยอะๆแล้วก็ของกินเยอะมากๆเลยนะคะแม็กโชกุ้ง และคลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านยำค่ะเขาทำสดๆที่หน้าร้านเลยนะคะสีน้ำยำเขาน่ากินมากๆเลยแล้วก็ราคาแค่30 บาทเองค่ะทุกคนลูกค้าเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นคือร้านยำ30ทุกเมนูคุณหนิงค่ะด้านหลังนี้เองชื่อป้ายหน้าร้านค่ะยำแซ่บอร่อยเด็ดทุกเมนูบายคุณหนิงนะคะดูหน้าร้านของเขานะคะมียำอะไรบ้าง ยำปลาหมึกยำไส้ตัน ยำเล็บมือนางยำหัวหมูยำมาม่า ยำเอ็นแก้วหมูยอกุ้งนะคะแล้วก็ มียำหมูยอปลาหมึกนะคะ น้ำยำเขาค่ะ แล้วก็น้ำยำอยู่ตรงนี้เหรอคะ น้ำยำเดียวกันปะคะ
ค่ะน้ำยำเดียวกัน
อ๋อน้ำยำเดียวกันเลยนะคะ นี่ เป็นน้ำยำสำเร็จเลยคือปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บนี่ค่ะน้ำยำของเขาจะหมดแล้วเนี่ยโหลเนี้ย จะหมดละ นะคะ ยำกันหน้าร้านเลยนะคะ มีลูกค้ามาค่ะ
ค่ะสั่งได้นะคะลูกค้า
แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศค่ะ อืม
อร่อยอร่อยก็ โอ้โหน่ารักน่ารัก น่ารักที่สุดเลยครับ ครับผมขอบคุณครับ
ว้าว
อร่อยอร่อยจ้า
สั่งได้นะ
ข้าวเหนียวไหมจ้า
อันนี้เป็นหมูยอ แล้วก็แหนม ปลาหมึกจ้า แล้วก็น้ำยำค่ะทุกคนนี่น้ำยำของเขานะคะ หมดแล้วเนี่ยน้ำยำ นะคะ อ๋อ หมูสับใส่หมูสับไปอันนี้เรียกว่ายำอะไรคะ
อ่ายอแหนมค่ะแล้วก็ปลาหมึก
อ๋อยอแหนมปลาหมึก30 บาททุกคนไม่แพงเลย
ร้อยครับอร่อยครับ
อ่า อ่า
อร่อยครับ
สั่งได้นะคะลูกค้าสั่งได้นะคะว่า
มะเขือเทศนะคะ ยำวันละกี่อย่างคะเนี่ย
8-9 อย่าง
8-9 อย่างเลยนะคะ เมนูอะไรขายดีสุดคะเนี่ย
ขาไก่ค่ะ
ขาไก่
เล็บมือนางแล้วก็ยำหัวหมู
ยำขาไก่เล็บมือนางอืมค่ะ
ก็ยำมาม่า
แล้วก็ยำมาม่านะคะ
แดดมันร้อน
มาล่าเลือกกันได้นะจ๊ะ เลือกกันได้จ้าสองแถวยาวเนี่ยขึ้นมา15 บาทแถวนี้10 บาทหมดเลย10 ปีหมดนะคะ
ร้อยครับอร่อยครับ
แต่มันก็หมดทุกวัน
อ๋อหมดทุกอันเลยนะคะ
สั่งได้นะคะ จะกินอะไร
อืม น่าทานค่ะทุกคน
อร่อยจ้า ร้อยแล้วครับ ตอนนี้มีร้อนนะ ในวันที่จะ
ใส่ถ้วยจะถูก
เนี่ยนะครับ
กลับบ้านเลย
ใส่ถ้วยนะคะ
ตอนนี้ ที่ว่าจะมีอยู่แถวนี้นะพี่นะ งานของอาจารย์ นี่ไม่มีอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์หน้าว่าเรามา
ใส่ถ้วยนะคะ
อืม
น้ำหมูทอดจ้าอร่อยจ้า หมูทอดเลยครับอร่อยครับ สวัสดีจ้าน้ำหมูทอดจ้าอร่อยเลย อร่อยไหมครับ
นี่เขาใส่น้ำยำข้างหน้าน่ากินมาก ลูกค้าเพียบเลยค่ะทุกคน
สั่งได้ 40 50
ขอบคุณมากครับ
40 50
น้ำหมูทอดจ้าอร่อยจ้า
ไม่เอาเป็นแก้ว ชอบ ใส่น้ำยำ
นี่ค่ะเดี๋ยวดูเขาใส่น้ำยำนะ นี่ แล้วก็ผักค่ะ
ข้าวเหนียวไหมครับ
ได้
ทานอย่างนี้ได้ไหมจ๊ะนี่มาเลย
อย่างเดียวนะคะ
ขอบคุณครับ
แก้วอะไรใช่ค่ะยอม
ข้าวเหนียวไหมลูก
นี่ข้าวเหนียว
มาทานนี้ได้จ้าอร่อยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมีไหมจ้า10 บาทจ้า50 บาทราคาเดียวเลยลูกจ๋าร้านนี้ มาทานได้เลย จ้าข้าวเหนียวไหมลูกจ๋า50 บาทครับ
คือที่เขาใส่น้ำยำไปเพิ่มอ่ะเขาเอาน้ำยำไปยำอยู่แล้วนะคะอันนี้ใส่เพิ่มไปอีกให้เข้มข้นนะคะ
สวัสดีลูกจ๋าลูก เที่ยวแต่เที่ยวอร่อยดี
เดินหา
ครับผม
ล็อกสลับทุกวันเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ซอยเดิมแต่คนละฝั่ง
50 บาทราคาเดียวเลยพี่จ๋า
ขายทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลยค่ะ
โอเคขายทุกวันเลยนะคะเริ่มกี่โมงคะ
บ่าย 2ถึง 4 ทุ่ม
บ่าย 2ถึง 4 ทุ่มเลยนะคะโอ้โหขยันมากยิงยาวเลยไหมคะ นี่แม่ค้ายิงยาวเลยนะจ๊ะลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยตอนนี้
เส้น
ค่ะ นี่ ยำยังไม่ทันเสร็จเลยนะคะยังไม่ครบทุกอย่างเลย ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะคะมาเต็มเลยเนี่ยตอนนี้อื้อหือ นะคะ
สั่งได้นะคะ ใส่ถ้วยในถุงค่ะ เอาเส้นไหมลูก
ถ้วยเท่าไหร่คะ
30 บาท
30 บาททุกเมนูค่ะทุกคน อันนี้เป็นยำเหมือนยำเส้นแก้วเลย นะคะ น้ำจิ้มแบบเต็มถ้วยเต็มโหลเลยนี่
มาแล้วเลือกกันได้นะ
เขายำแล้วไม่พอพอให้ลูกค้าปุ๊บเขาก็
กินอะไรไปเมื่อกี้
เอาน้ำจิ้มราดไปอีกนะคะ
แม่นั่งด้วยกัน
ยำ30ทุกเมนูยำแซ่บ
ร้อนเลยครับ
นะคะ
ใหม่ร้อนเลย
กลับบ้าน30เหมือนกันปะคะ
ค่ะ30 บาท
อ๋อกลับบ้านก็30 บาทเหมือนกัน อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะ
ยำเส้นแก้ว
ยำเส้นแก้วนะคะโอ้ยำเส้นแก้วขายดีนะ อ๋อ เสร็จแล้วเขาก็ใส่น้ำยำไปนะคะ
ครับจ้าจ้าได้เลยครับพี่ด้านนี้กันเลยครับผม ร้อนเลย
สั่งได้นะคะ
ยำมาม่านะจ๊ะเดี๋ยวเราดูกันเลยเนี่ยมาดูทางด้านนี้ ยำมาม่า30 บาท ก็จะเห็นมีไส้กรอกมีแฮมนะคะ มาม่า
ปิดฝาไหมลูก ปิดฝา
เอาละเลือกกันได้แล้วนะจ๊ะ
อร่อยเลยครับพี่ด้านไปทอดจะร้อนเลย
ยำไปขายไปจ้า แม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะ
หนิง
คุณหนิงนะคะอ๋อสวัสดีคุณหนิงด้วยนะคะ <laughs> คุณหนิงคุณหนิง30 บาททุกคนเต็มถ้วยเต็มอะไรกันเลยนะคะ
ของตอนนี้นะ อันนั้นไส้ตันน้ำปลาร้าลูก
ทอดจ้าอร่อยจ้า
อร่อยนะ
50 บาทราคาเดียวเลยครับ ข้าวเหนียวจานเพิ่มไหมครับ
อีกถุงหนึ่งใช่ไหม
50 บาทจ้า ร้อนร้อนอร่อย
เอาละเลือกกันได้นะจ๊ะมาเลือกมาซื้อกันได้เลยจ้า
อร่อยจ้าคุณทอดจ้า ไม่ให้พูดเลยเนาะ แม่เราพูดเลยครับว่าโอ้ยตกใจนิดเดียวพอใจยัง รู้แต่2-3 วันแล้ว
เลือกกันได้นะ
วันแรกแตกร้านแตกเลย ดีแล้ว ยังไงเรื่องชงไปบอก
ไม่เอาหอมค่ะ พี่จะตักได้ไหมไม่มี
<laughs> ตามใจลูกค้ามากเลยน่ารักมาก ค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะใส่ผักค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยำค่ะ นี่เลย
50 บาทราคาเดียวเลยครับ กลับบ้านครับ
มา
ข้าวเหนียวไหมครับ60 บาทจ้า
สั่งได้นะคะ
ถ้วยนี้ขนาดเท่าไหร่คะเนี่ย
142L ค่ะ
142L นะคะ
เอาเส้นไหมคะเอานิดนึง
เอานิดนึง อุ้ยยำอันนี้ขายดีมากเลยนะจ๊ะ อ๋อ นี่
อีกอย่างนึงคงไม่ได้ทำ
ลาบหมู
ลาบหมู
คงไม่ได้ทำเช้ามา
หนูต่อคนนี้นะคะหนูเอายำมันนู้น
ปิดฝาไหมคะ
ถ้วยใหญ่อันนี้กี่บาทจ๊ะ
พี่คิด40
อ๋อ40นะคะ เอามาทางโมเลยค่ะ นี่ทุกคนน่ากินไหม นี่น่ากินนะ ไปเลยค่ะ
รสดี
รสดี
หวานน้อยนะทำแล้วนะ
หวานน้อย
ออกเปรี้ยวเค็ม
ออกเปรี้ยวเค็ม น้ำยำเขาค่ะ
ว่าแล้วทำไมจะของเยอะ อร่อย
ก็คืออยู่ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยนะคะ น่ากินมาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel.